ปัญหาวิกฤตของการศึกษาประเทศไทยก็คือเรื่องคุณภาพจริงๆครับ นั่นคือจุดอ่อนและจุดสำคัญที่สุด แล้วก็ถือเป็นวิกฤตมาตั้งนานแล้ว ซึ่งปัจจุบันถ้าเกิดเรายังไม่สามารถที่จะแก้การให้การศึกษาอย่างมีคุณภาพและสามารถแข่งขันได้ ประเทศไทยจากนี้ไป จะยิ่งลำบากมากขึ้นเป็นเท่าทวีคูณครับ พี่เอ ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สุชัชวีร์ สุวรรณสวัสดิ์นะครับ ปัจจุบันเป็นอธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ประเด็นวิกฤตของประเทศไทยก็คือเรื่องการเข้าถึงการศึกษาได้เรียนฟรีแต่ว่าไม่ได้คุณภาพ ในเมื่อคำว่ามาตรฐานเนี่ยยืดหยุ่นตามทรัพยากร ยืดหยุ่นตามสภาพครอบครัว ยืดหยุ่นตามพื้นที่ ถ้าเกิดเขาจนพ่อแม่เขาลำบาก เขาอยู่ในดินแดนที่มันห่างไกลที่ไม่ใช่กรุงเทพมาตรฐานจะเป็นลดเขาครับ อย่างจีนเนี่ยต้องยอมรับว่าเด็กเซี่ยงไฮ้เนี่ยคะแนนสูงที่สุดในโลกปักกิ่งสูงที่สุดในโลก เพราะครูดีๆอยู่ที่เซี่ยงไฮ้อยู่ที่ปักกิ่งหมด รัฐบาลบอกอย่างนี้ ถ้าเกิดคุณเก่งคุณอยู่ตรงนี้ได้ไม่เกินห้าปี จากนั้นแล้วฉันจะส่งคุณออก ฉันให้เงินเดือนคุณมากขึ้น แต่คุณต้องออก เพราะงั้นเด็กในมณฑลอื่นๆจะได้รับครูปักกิ่งได้รับครูเซี่ยงไฮ้ที่สอนหนังสือเก่งสุดๆไปอยู่ตรงนั้น ทั้งประเทศจีนมุ่งมั่นจะให้เด็กทั้งประเทศได้ระดับอย่างเด็กปักกิ่ง ซึ่งพี่ก็ต้องการให้เด็กไทยไม่ว่าเขาจะยากดีมีจนอยู่ตรงไหนก็ตาม เขาต้องได้มาตรฐานระดับโลก หลายๆประเทศเนี่ยมีความพร้อมมากถึงขนาดที่เรียกว่าสร้างคนเนี่ยไปดักทางโลกได้แล้ว ไม่ได้สร้างคนไปตามโลก ไม่ได้สร้างคนไปวิ่งตามการเปลี่ยนแปลง แต่สร้างคนเนี่ยให้ล้ำหน้าโลกเนี่ยไปดักทางโลก แล้วให้โลกเดี๋ยววิ่งชน เพราะงั้นวันนี้สิ่งที่ประเทศไทยต้องการมากที่สุดก็คือรากฐานคุณภาพนะครับที่เป็นพื้นฐานสำคัญที่สุดของการศึกษาไทยนะครับ ถามหน่อยเถอะครับว่าการศึกษาของประเทศไทยเนี่ยมีโฟกัสอะไร เรายังไม่เข้าใจเลยขณะเราเป็นนักการศึกษาเนี่ยเราก็งงไปหมดแล้ว แล้วก็พูดแต่แบบจะต้องสร้างทักษะให้เด็กไทยทันต่อศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด พูดอย่างนี้มาเท่าไหร่มันก็ไม่ทันเนี่ยเพราะมันไม่เห็นภาพชัด แต่ถ้าเกิดพูดว่าอีกห้าปีการศึกษาไทยต้องชนะสิงคโปร์ เออ นี่คุยกันรู้เรื่อง คือเป้าหมายต้องชัด วัดต้องได้ ถึงแม้ห้าปียังไม่ชนะ แต่ไปไกลมากเลย เพราะอย่าลืมนะ มาเลเซียมาถึงทุกวันนี้ เขาไม่คิดแข่งกับประเทศไทยนะ เขามองอย่างเดียวว่าเขาจะเอาชนะสิงคโปร์ให้ได้ วันนี้ถึงแม้มาเลเซียยังชนะสิงคโปร์ไม่ได้ แต่ทิ้งประเทศไทยไว้ข้างหลังนู่นเลย เพราะเขามองคนเก่ง แล้ววันนี้การศึกษาไทย เราคอมมิตอะไร งบประมาณเราโฟกัสที่ไหน สภาพกำลังโฟกัสที่ตรงไหน วันนี้ตอบให้ชัดเลย ต้องโฟกัสที่เด็กเล็ก ถูกยำมา สิบแปด ปีแล้วให้เรียนมหาลัย สี่ ปี ให้เก่งภาษาอังกฤษ ให้เป็นคนดี มีน้ำใจ แล้วก็ให้เก่งวิชาการ เก่งไม่หมด สี่ ปีจะทำได้ยังไงอ่ะ ไม่มีใครก็ทำได้หรอกครับ เพราะ สิบแปด ปีถูกยำมาหมดแล้วอ่ะ เพราะงั้นถ้าโฟกัสจริงๆ ต้องโฟกัสเด็กเล็ก ไม่ฉะนั้นจะไม่มีทางแก้ไขได้ ถ้าเกิดคนไทยมีการศึกษาที่ดีใครได้ประโยชน์บ้าง อันดับแรกตัวเด็กใช่ไหม เพราะว่าเขาสามารถมีการศึกษาดีมีทักษะได้การปรับระดับทางสังคม คนที่สองที่ที่จะได้คือใคร พ่อกับแม่ พ่อกับแม่มีความภาคภูมิใจสุดท้ายแล้ว ลูกได้เลี้ยงพ่อแม่ได้เลี้ยงน้อง ใครได้อีกครับ ประเทศ ประเทศก็คือมีพลเมืองที่มีความรู้มีอะไรมากขึ้น ประเทศก็ไม่ต้องไปอุ้มชูอะไรมากนัก และมาช่วยจ่ายภาษีด้วย คนที่สี่ใครได้ เอกชนเอาคนที่เก่งๆไปใช้ สร้างผลกำไรประกอบการให้เจ้าของมหาศาล ทั้งนั้นคนที่รับผิดชอบการศึกษาไทยคือสี่คนนี้ แล้วการศึกษาอย่างที่บอกมันเป็นหน้าที่ของทุกคนเนี่ย มันไม่ใช่หน้าที่ของรัฐนะ มันหน้าที่ของเรา เราเป็นพ่อแม่ เราเป็นคนเรียน เราเป็นอุตสาหกรรม เราต้องเข้ามาช่วยนะ
เลือน ยาสิงหา ทะโลกาเทชาไทยทวีชัยชโย
ช่วงนี้พี่นอนไม่ค่อยหลับดีนะ เพราะกังวลเกี่ยวเรื่องประเทศชาตินะ ไม่ได้กังวลเรื่องการเมืองอะไรนะครับ กังวลเรื่องคุณภาพการศึกษาของประเทศไทย แล้วทุกชาติทั่วโลกเขารู้ว่ากุญแจดอกสำคัญในการยกระดับคุณภาพชีวิตของคนของสังคมของเศรษฐกิจ หรือศักดิ์ศรีของความชาติเนี่ย ก็คือเรื่องการศึกษา การเข้ามาร่วมในการแก้ปัญหา นั่นคือหัวใจสำคัญที่สุด ไม่ฉะนั้นแล้ว เราก็จะบ่นเรื่องนู้นเรื่องนี้ของประเทศเราไปชั่วกาลประวัติศาสตร์เพราะไม่มีกุญแจดอกไหนที่จะไขได้ทุกประตูเท่ากุญแจทั้งเรื่องคุณภาพการศึกษาหรอกครับ รีบสร้างกุญแจดอกนี้ให้เร็วที่สุดด้วยกันนะครับ